น้องอาว
เอ่อน้องอ่าวคิดว่า
ครับ
พวกเราทุกคนใน ที่นี้ ได้ถือกำเนิดและโตขึ้นในยุคที่เทคโนโลยีเฟื่องฟูและมีเดียชี้นำสิ่งเหล่านี้ได้นำเสนอและพัฒนาในหลายๆด้านที่ให้ทั้งคุณและโทษต่อผู้บริโภค สิ่งหนึ่งที่ พวกเราได้รับผลกระทบ กันทั้งทางร่างกายและจิตใจก็คือความคิดทางด้านวัตถุนิยมและรูปลักษณ์ภายนอก เนื่องจาก พวกความคิดเหล่านี้ ได้ถูกปลูกฝังกันมาเนิ่นนานทำให้พวกเราเกิดการยึดติดกับความคิดที่ว่าตัวเองต้องดูดีมีระดับในสังคม ตัวเองต้องใช้ของอันเลิศหรู ชูหน้าชูตาตัวเองต้องตามเทรนด์ blend ไปกับมีเดียแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วคุณต้องการอะไร การถูกผู้คนยอมรับ การมีหน้ามีตาในสังคม การแข่งขันเพื่อเป็นที่หนึ่ง ผมว่าทุกคนในที่นี้มีความคิดมีความต้องการเป็นของตัวเอง แต่หลายๆท่านในที่นี้อาจตกเป็นเหยื่อของการทำร้ายตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ จะด้วยเหตุใดก็ตามอาทิเช่น การกินยาลดความอ้วน การอดอาหาร การแต่งหน้า หรือ ในอีกมุมมองหนึ่ง ความต้องการเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะสวยหล่อน่ารักแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าสังคมจะยอมรับเราได้มากเท่าไหร่ คุณคิดว่าคุณเลือกที่จะเป็นคุณในแบบไหน เพื่อที่จะดำเนินชีวิตอย่างที่คุณต้องการในอนาคต ผมอยากให้ทุกคนได้ ศึกษาตัวเองรู้จักตัวเองและพอใจกับตัวเอง ไม่ว่าสายตา กิริยา หรือวาจาที่เข้ามาในทิศทางใดก็ตาม ไม่ว่าจะดีหรือร้ายผมก็อยากให้ทุกคนพูดกับตัวเองได้ว่า เราเจ๋งอยู่แล้ว ครับ ก็ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ชมงานของ ทั้งทั้งทุกทุกสิบทีมแล้วก็ขอขอบคุณทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็พ่อแม่ด้วยครับขอบคุณครับ